สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มนะคะ ของพิมรี่พายนะคะ ตักหนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ เราเดี๋ยวเรามาเปิดดูเนาะว่าข้างในมีอะไร ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อันแรกนะคะ โกโก้นะคะ ก๋วยจั๊บ ไฟเบอร์ วีซีค่ะ พริกทอด ซอสนะคะ อุ๊ย ได้ทองนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ ตักหนึ่งนะคะ อ่า เพื่อนๆลองดูนะคะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ยังไงก็รบกวนฝากติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ